อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพบกับการทำนายดวงชะตากันนะคะ กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน 2564 กันนะคะ ก็บางคนอาจจะตรงกับลัคนาเกิดเลยเนาะเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรกับคุณบ้างค่ะ การเงินการงานความรักและสุขภาพมาฟังกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ชาวราศีกันย์ขึ้นไพ่เป็นไพ่ The World นะคะ แสดงว่าเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเปิดเผยตัวตนนะคะ หรือมีในเรื่องของการที่จะไป ทำเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาออนไลน์เดือนนี้นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์จะค่อนข้างโอเคมากๆ เกี่ยวกับการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ การ Export Import นะคะนำเข้าส่งออก Pre-order พวกนี้โอเคหมดเลยนะคะ ในตำแหน่งการเงินเองนะคะ ก็บอกว่าไพ่สวยค่ะหรูหราดูดีมีสกุลนะคะมักจะเจอกับผู้หญิงให้การอุปถัมภ์นะคะ จะมีเงินเข้ามาแบบเฟื่องฟู โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารการกินของซื้อขายอพาร์ตเมนต์ที่ดินต่างๆนะคะ สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ก็คือสวนกระแสกับราศีอื่นๆ ถือว่าดีใช้ได้นะคะ ก็ยังปังต่อเนื่องนะคะ แต่ทีนี้พอมาตำแหน่งอริเองนะคะ ตำแหน่งอริเองก็ยังต้องบอกว่าบางทีหาเงินเก่ง ค้าขายอย่างเงี้ยพวกนี้ดี แต่ว่าอาจจะต้องระวังขาดเวลาขาดการเอาใจใส่คนในครอบครัวนะคะ เดือนนี้บางคนอยู่แบบเหงาๆนะคะ ชาวราศีกันอยู่แบบเหงาๆแบบว่า ให้เวลากับหน้าที่การงานมากเกินไป กับการหาเงินมากเกินไปทำให้ครอบครัวอาจจะเหงาๆขาดความอบอุ่นได้ในเดือนนี้ก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานอาจจะต้องระวังมีปัญหา มีความเครียด วิตกกังวลนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพนักงานประจำอื่นๆนะคะ ก็บอกว่าเดือนนี้นะระวังในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนงานตกงาน หรือว่าการโดนบีบบังคับความอึดอัดใจจะทำให้เราอยู่ไม่ได้ในเดือนนี้นะคะเนาะก็คนที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวอันนี้จะต้องระวังหนักมากนะคะ แต่ว่าก็จะดีนะคะ กับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการรักษาอาชีพเฉพาะทางนะคะ งานช่าง งานวิศวกร งานซ่อมบำรุง งานซ่อมแซม งานแก้ไขปัญหาหมอแพทย์พยาบาลศัลยกรรม พวกนี้โอเคค่ะ กลุ่มนี้ดีนะคะ จะทำเงินทำทองสร้างรายได้ได้ดีมากๆนะคะ ส่วนสุขภาพค่ะนะคะ ระวังความเครียด ระวังปัญหาการทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ก็ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ ออกกำลังกาย ทานอาหารครบ5หมู่นะคะ ต่อมาก็ในเรื่องของสุดท้ายความรักนะคะ ใครมีความรักบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์บอกเลยว่าเดือนนี้คือดีแล้วค่ะสำหรับคนที่โสดมานานนะ บอกเลยเดือนนี้มีเกณฑ์จะเจอคนดีๆเข้ามาให้สมหวัง จะเจอคนดีๆเข้ามาให้เราได้ไปต่อ ให้เราได้ต่อยอดความรักให้แฮปปี้มีความสุขมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีแฟนแล้วเดือนนี้ก็ดี อาจจะได้รับของขวัญเนาะ เป็นเดือนเกิดด้วย อาจจะได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งดีๆ ต้อนรับวันเกิดนะคะ อาจจะเป็นอาหารการกินแพ็กเกจเที่ยวหรือเรื่องที่คาดคิดนะคะ ที่อยากให้สมหวังเดือนนี้มีเกณฑ์จะสมหวัง มีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ คาดคิดเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับการเงินการทองมีเกณฑ์จะสมหวัง แต่ก็ระวังแค่เรื่องงานเรื่องเดียว อื่นๆใดๆก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะคะอ่ะฝากไว้แล้วกันถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะแก้เคล็ดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานก็อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ที่เราทำงานนะคะไหว้ท่านบ้างด้วยน้ำดื่มก็ได้นะคะ เราจะได้ราบรื่นเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนน้ำเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เปลี่ยนน้ำพระในบ้านก็ได้จะได้ราบรื่นนะคะเนาะก็ฝากไว้เท่านี้การอะไรที่ติดขัดก็จะได้คล่องนะคะค่ะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบนะคะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ